ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอการ บำเพ็ญตบะ ของพระโพธิสัตว์ในขณะที่แสวงหาทางตรัสรู้อยู่ คือตามปกติแล้วเรื่องนี้เราไม่ค่อยนำมาพูดกัน คือเราพูดเฉพาะที่ทรงสรุปนะฮะเกือมาเองยังมองว่าเป็นการปฏิรูป คือปนกันหลายวิธีแล้วก็มาอยู่ในวิธีเดียวกัน แต่เราก็พูดถึงการบำเพ็ญทุกรกิริยาสามวาระ แต่ว่าเมื่อเรามาดูในมหาสีหนาทสูตร ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเนี่ย มันเยอะเลย เมื่อก่อนก็ได้พูดถึงการบำเพ็ญตบะที่เหนือกว่าผู้บำเพ็ญตบะทั้งหลาย เราจะเห็นความกระสับกระส่ายทุกขเวทนาความเหนื่อยยากแสนสาหัส แทบจะเอาชีวิตไม่รอดของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ ทำให้เราเห็นว่าธรรมะนั้นเป็นสมบัติที่ศาสดาได้ทุ่มเทสุดชีวิตจิตใจ นะจนได้มาเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะเหลือเกิน เพราะตรงนี้จึงเป็นคุณูปการอย่างหนึ่งนะ มันไม่ใช่ว่าไร้สาระไปเลยเพราะว่า เวลาพระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ย ไปอธิบายชี้แจงคัดค้าน ปฏิวัติปฏิรูปความเชื่อที่มีอยู่ในสมัยนั้นเนี่ยทำได้สนิท เพราะไม่ใช่ทำจากความคิดนึกเดาเอาแต่ว่าทำไปจากสัมผัสตรงของพระองค์เองที่ได้ลงมือประพฤติปฏิบัติ สัมผัสเองตลอด มันเป็นภาวะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คือหมายความว่า ปฏินำด้วยการปฏิบัติ อย่างที่บอกไว้หลายวันแล้วนะว่าลักษณะของพระโพธิสัตว์เนี่ย จุดเด่นที่เราน่าจะยึดถือคือของเราค่อนข้างสลับหัวสลับหาง คือจะคิดแล้วก็พิสูจน์ทดสอบในทฤษฎีที่ตนคิด จะไม่พูด จนกว่าจะลงตัว แล้วเมื่อพูดเนี่ยคือความถูกต้องที่ผ่านกระบวนการคิดแล้วก็ทดสอบลองผิดลองถูกประพฤติปฏิบัติมาจนถึงสัมผัสจุดที่ถูกต้อง แล้วไปเสร็จจุดที่ไม่ถูกต้องโดยผ่านการพิสูจน์ทดสอบด้วยพระองค์เองมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นกระบวนการความคิดแบบโพธิสัตว์เนี่ยคือคิดแล้วก็ทำแล้วก็พูด สิ่งที่ทรงพูดนั้นตรงกับสิ่งที่ทรงทำแล้วก็ยุติกับสิ่งที่ทรงคิด ซึ่งมันผิดกับสามัญชนสามัญชนนั้นจะคิดแล้วก็พูดแล้วก็คิดแล้วก็ทำ บางทีสิ่งที่เราคิดมันเป็นเพียงความฝันเป็นจินตนาการไม่มาสามารถสำเร็จเป็นรูปธรรมได้แต่เราก็พูดแล้ว คุยโม้อวดหาคะแนนใส่ตัวเองกันแล้วทำได้หรือไม่ได้นะ ยังไม่รู้เลย แต่ว่าพูดไปแล้วก็ได้คะแนนไปแล้วแล้วก็สังคมเองก็นิยมอย่างนั้น ที่แสดงวิสัยทัศน์อะไรเนี่ยก็บอกแสดงวิสัยทัศน์กันเวลาเนี้ยออกเป็นแฟชั่นจนฮิตจนเป็น ภาษาที่ถึงจุดหนึ่งมันจะหากรอบไม่ได้ เพราะอะไรพูดกันจนเละหมดเลย ว่ากรอบจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทีนี้อีกจุดหนึ่งก็คือว่า มนุษย์เราเนี่ยมันต้องการความเป็นความได้ความมีความเป็น ต้องการได้ต้องการมีต้องการเป็น นะเพราะเรามีโลภะเรามีราคะ เรามีโมหะ ทีนี้ถ้าใครจะขัดขวางไม่ให้เราได้ไม่ให้เรามีไม่ให้เราเป็นเราจะเกิดโทสะ ใครส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้ให้เรามีให้เราเป็นในสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเราก็พอใจในคนเหล่านั้น แต่ว่าของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อาศัยปัจจัยภายนอก พระพุทธเจ้าก็ต้องการได้อะ ต้องการมีต้องการเป็นจะต้องการเป็นพระพุทธเจ้า ต้องการได้ทางดำเนินไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องการมีคุณธรรมเหล่านั้น แต่ก็มีการตรวจสอบพระองค์ ด้วยการ ทำสิ่งที่ยังไม่มีให้มี เพราะการเป็นของพระองค์การได้การมีการเป็นของพระองค์มันก็ต้องดูว่าพระองค์มีคุณสมบัติเหมาะสมแก่การได้การมีการเป็นหรือไม่ แต่ยังไม่มีคุณสมบัติก็ทำให้มีซะก่อน ทำให้คุณสมบัติมันมีคุณสมบัติเพื่อได้เพื่อมีเพื่อเป็นมันเกิดขึ้นซะก่อน แล้วเมื่อคุณสมบัติเหล่านั้นสมบูรณ์การได้การมีการเป็นก็เกิดขึ้น มันก็เหมือนกับ ผลไม้ต้นไม้ถึงคราวออกผลมันก็ออกผลนะ แต่เราก็มีหน้าที่ในการปลูกต้นไม้ในการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินดูแลกำจัดวัชพืชต่างๆ แต่ไม่ถึงจุดที่ต้นไม้จะออกดอกออกผลมันไม่ออกหรอกพอถึงคราวมันก็ออกให้ เมื่อในตรงนี้ก็เหมือนกันก็กลายเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ตรงตามพระพุทธเจ้า เพราะเราอยากเป็นเนี่ยนะเราลองสังเกตว่าคนอยากเป็นกันจังเลย แต่เป็นแล้วก็รู้สึกเสียดายนะ ว่าคนโง่อย่างนี้ยังมาเป็นตรงนี้ได้ แต่บ้านเมืองมันสูญเสียเพราะความอยากเป็นของคนโง่บางคน แต่คนโง่บางคนก็ขยันใช่ด้วย ไม่ได้ตรวจสอบถึงว่าตรงนี้มันต้องมีความรู้อย่างไงความคิดอย่างไงความสามารถอย่างไงคุณธรรมอย่างไงจึงจะเป็นได้เป็นดีแล้วก็เป็น โดยไม่ยึดติดอยู่ที่ความเป็น ทำให้เกิดภาพอย่างหนึ่งที่วันก่อนมีหมอคนหนึ่งเขาพูด บอกเมืองไทยเนี่ยคนดีเยอะบอกก็ใช่คนดีเยอะไป แต่ว่าคนดีมัน ท้อถอย ก็หมดกำลังใจ แต่พอถึงจุดนั้นก็แสดงว่าท่านไม่ดี เพราะถ้าดีต้องไม่ไปท้อถอยต้องไม่หวาดกลัวต้องไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคอันตรายทั้งหลาย ต้องไม่ลู่ไปตามกระแสของสังคมกระแสของอารมณ์ มันยืนหยัดในหลักการที่ถูกต้อง จึงก็หมายความว่า เมื่อถึงจุดที่ถูกต้องเนี่ยใครจะชอบหรือไม่ชอบนี่คือความถูกต้อง ก็เราบอกว่าตรงนี้สมมติจะวัดตรงนี้มันมีไม้บรรทัดเราวัดโครงลงไปเราบอกว่า10 นิ้ว ใครปฏิเสธก็ปฏิเสธไป แต่ว่าคุณเอาไม้บรรทัดมาวัดคุณจะได้ยุติ ไม้บรรทัดของคุณต้องไม่เป็นไม้บรรทัดมาตรฐานสากลนะไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาวัดก็วัดเอาได้ เพราะหลักการตรงนี้มันเป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรมที่มีอยู่ในองค์พระพุทธเจ้าของเรา ตรงนี้ที่จริงเนี่ยคืออะไร คือมันมีการนำเสนอว่าคนสามารถได้สามารถมีสามารถเป็นเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าพระองค์จะไม่ปฏิบัติได้ไหมก็ได้นะ แต่ปัญหาว่าเวลาสอนเนี่ย มันจะสอนลำบาก คือถ้าไม่สอนคนจุดหนึ่งก็จมปลักอยู่ ไม่ได้ชี้บอกแก่คนที่หลงทาง เพราะการทำงานของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางสองประทีปในที่มืด มันต้องขจัดทำลายสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคให้ด้วย หรืออย่างนี้หลักการอย่างหนึ่งในการบริหารบ้านเมือง ในสมัย นู้นโบราณมากนะก่อนพระเจ้ากาลา โอกากากราช มันมีระบบที่เราเรียกว่า มหายัน หรือราชสังฆะต่อมาก็เรียกว่าราชสังฆะ ที่จริงมันมีอยู่5ประการ แล้วก็มาเองยังสงสัยอยู่จนทุกวันเนี่ยมันประการที่5มันหายไปไหนแต่เรานึกไม่ออกว่าทำไมจะต้องทิ้ง เพราะถ้าเราดูแล้วมันเป็นเนื้อหาหลักมาก ประการแรกก็คือสัตปุริสเมธะ คือฉลาดในการบริหารคนในการใช้คนในการมอบหมายคนในการปกครองคนในการรักษาน้ำใจของคน เอกภาพทางความคิดกิจกรรมผลประโยชน์ของสังคมเอาไว้ แล้วก็สัจเมธะมีความเฉลียวฉลาดในการส่งเสริมงานอาชีพของอาณาประชาราษฎรและแต่ในสายเรื่องอะไร ก็อย่างนี้อย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าผลไม้เนี่ย ผลไม้พืชไร่พืชสวนพืชนาพืชอะไรก็ตามนะฮะ เวลามีปัญหาเช่นสมมติว่า มะนาวบางทีก็ล้นตลาด ลำไยล้นตลาด สับปะรดล้นตลาดแล้วมาเทกองข้างถนนสำแดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วคนอื่นก็เดือดร้อนพอมีคนเดือดร้อนน้อยแล้วต้องลากคนอื่นมาเดือดร้อนกันให้มันไปเลย อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ที่จริงเนี่ยมันมีวิธีแก้ไขปัญหาง่ายๆอ่ะ มันประสานไว้ทางผู้ว่าต่างๆสมมติว่าลำไยทางภาคเหนือราคาถูกเนี่ยโยกไปลงภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางเลย ให้มันไหลไปเสีย ไหลก็กระจายนะ พอกระจายเนี่ยมันมาไม่มากเนี่ยเป็นความต้องการอย่างสูงอยู่ราคามันก็ขึ้น ตลาดของเรามันไม่ใช่เล็กๆเหมือนกันนะประเทศไทยเนี่ย เราช่วยกันนะช่วยกันก็ช่วยกันช่วยเหลือแก้ปัญหากันเฉพาะหน้าในแต่ละปี มันทำอะไรได้เยอะเลยนะ เราไม่ต้องลงทุนลงแรงมากรัฐจะสนับสนุนไม่ต้องเล่นเป็นหมื่นๆล้าน ก็เรียกว่าสัก ไม่กี่ล้านนะฮะส่งเสริมด้วยรถรสพ.เช่ารถอะไรต่ออะไรเนี่ย หรือว่าขอรถทหารเนี่ยเข้าไปบริการส่งเสริมค่าเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันเขาเนี่ย มันทำอะไรได้เยอะฮะลูกเล่นเนี่ยต่างๆมันทำได้อีกเยอะเลย โดยไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรมาก นั่นคืออะไรก็คือว่า ระบบของความรู้ของความคิดของความสามารถของคุณธรรมที่เหมาะสมแก่การเป็นเนี่ยมันยังไม่ได้สร้างขึ้นแต่ว่า ก็พยายามที่จะเป็น เพราะอะไรเพราะเป็นเนี่ยมันเป็นการตอบสนองตัณหาซึ่งมีเชื้ออยู่เยอะแล้ว มันเป็นภาวะตัณหา แล้วมีเชื้อภาวะตัณหาอยู่เยอะแล้วพอได้เป็นก็ชอบนะ แต่เป็นแล้วทำเป็นหรือเปล่าทำได้หรือเปล่าทำดีหรือเปล่าทำเป็นหรือเปล่า แล้วทำเป็นเนี่ยมีคนทำเป็นกว่าหรือเปล่า ในขณะที่มีคนทำเป็นกว่ามีคนทำเป็นที่สุดหรือเปล่าเราก็ปล่อยเข้าไป เราก็ทำในเรื่องที่เราถนัด เพราะปัญหามันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะแบบตรงนี้จะเป็นแบบที่เป็นมาตรฐานมาก ระบบการคิดซึ่งเราอาจจะพูดโดยภาษาปัจจุบันนี้คือวิสัยทัศน์ของคนระดับโพธิสัตว์ มันไม่ใช่ขอฉันเป็นฮะ แต่ว่าคุณพร้อมขนาดไหนในขณะที่คุณคิดว่าคุณพร้อมเนี่ยมีคนพร้อมกับคุณหรือเปล่า มันก็ต้องมองกันหลายชั้นหลายขั้นหลายตอนด้วยกัน นี้ประการต่อไปก็อยากจะให้มามองในข้อต่อไปที่รับสั่งว่าการประพฤติวัดปฏิบัติที่เศร้าหมองรับสั่งว่าดูก่อนสารีบุตรบรรดาพรหมจรรย์มีองค์สี่นั้น พรหมจรรย์นี้เป็นวัดในความประพฤติเศร้าหมองของเรามลทินคือธุลีละอองสั่งสมในกายเรานับด้วยปีไม่ใช่น้อยเป็นจนเป็นสะเก็ดเปรียบเหมือนตอตะโกมีธุลีละอองสั่งสม นับด้วยปีไม่ใช่น้อยจนเกิดเป็นสะเก็ดชั้นใด มลทินคือธุลีละอองสั่งสมในภายในเรานับด้วยปีไม่ใช่น้อยจนเกิดเป็นสะเก็ดฉะนั้นเหมือนกัน ดูก่อนสารีบุตรเราไม่ได้คิดที่จะลูบคลำปัดละอองธุลีด้วยฝ่ามือดูก่อนสารีบุตรด้วยความคิดอย่างนี้ไม่ได้มีแก่เราเลยดูก่อนสารีบุตรนี้แหละเป็นวัดในการปฏิบัติเศร้าหมองของเรา เพื่อจะเห็นว่าวัดแนวนี้เขาถือว่าคนให้เศร้าหมองมากๆนะถึงจุดหนึ่งจิตจะเป็นอิสระ แต่สิ่งเหล่านั้นเพราะงั้นทรมานร่างกายโดยวิธีที่ทำกายเศร้าหมองคือหมายความมาน้ำท่าไม่อาบไม่แตะต้องฝุ่นละอองธุลีติดมาติดไปเลยแล้วก็เป็นสะเก็ด ทีนี้มันไม่ได้เป็นเฉพาะภายนอก มันเป็นเข้าไปถึงภายในมันเกิดสะเก็ดขึ้นมาในภายใน นะความอึดอัดความขัดข้องบรรดากิเลสทั้งหลายที่เคยสยบไว้ด้วยกำลังแข่งชาญสมัยที่ศึกษาอยู่ในสำนักอาจารย์ทั้งสองก็ฟูขึ้นมาด้วย มันเกิดสะเก็ดซ้อนสะเก็ดคือสะเก็ดภายในเนี่ยมีปัญหามากกว่าสะเก็ดภายนอกนะ สะเก็ดภายนอกนี่กระโดดลงไปในน้ำอาบสักพักหนึ่งสูขัดสีชวีวันพักเดียวก็หายแล้ว แต่สะเก็ดภายในมันเป็นการสะสมที่เรียกว่าสะสม สั่งสม ทับถมลงไปเรื่อยๆ กลายเป็นปัญหาที่ ทรมาน Pee Worac แต่นี่คือความเชื่อแบบทุกขกิริยานะ แต่ก็ถือว่าทำอย่างนี้คนกลุ่มหนึ่งก็จะให้ความเคารพนับถือก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก แล้วมันแปลกคือจะทำยังไงอ่ะมันไม่ใช่อินเดียนะฮะ มันไม่ใช่ว่าอินเดียแต่นั้นแปลกแต่คนไทยคนฝรั่งก็เถอะ ใครอะไรที่ไหนก็ตามที่มันแปลกทึ่งฉงนอัศจรรย์ไม่เข้าใจ นะคนก็กล่าวไปก่อนแหละ ลูกแมวตามปกติมันสี่ขาใครเกิดมาห้าขาก็กล่าวไปก่อนละลูกแมวมันหัวเดียวเกิดสองหัวก็กล่าวไปก่อนละ นะงูมีหนึ่งหางงูเกิดสองหางขึ้นมาก็กล่าวไปก่อน เห็นไหมข้อนี้เขาโลกมันฉงน การกระทำของมนุษย์เราก็เหมือนกันถ้าเห็นโลกมันฉงนแล้วเนี่ยคนนี้จะมีคนนับถือ จะบ้าบอยังไงก็ตามอะ จิมโจรแห่งกานาญาก็ดีลัทธิวันก่อนที่แอฟริกาที่เอาพวกตัวเองมาดูช่วงแรกเนี่ยโอ้ปฏิบัติมันเยี่ยมมากเลย อะไรคือหนี้สินต่างๆนี่ชำระหมดแล้วก็เสียสละ ทรัพย์สินเงินทองมาอยู่ด้วยความสงบปลีกวิเวกนะครับมันดีเหลือเกิน คนท้ายฆ่ากันตายฆ่าตัวตายนะท่าทางฆ่าตัวตายแต่มันน่าจะคนอื่นฆ่า พอดูแล้วมันมีผ้าห่อศพอะไรเรียบร้อย ตายกันเยอะแยะไปหมดเลย ความคิดนี้ไม่เคยหายไปจากโลกนะ ไม่เคยหายไปจากโลกแต่เรานึกได้หรือเปล่าเท่านั้นเองว่านี่คืออย่างนั้น หมายความว่าอะไรก็ตามที่โลกมันฉงนแล้ว คนก็จะให้ความเคารพนับถือ อย่างเวเนี้ยมีอะไรล่ะตั้งตัวเป็นอนุตตราจารย์ เป็นผู้หญิงมาจากต่างประเทศเป็นเจ้าแม่เป็นร่างทรงเป็นอะไรต่างๆเนี่ย หากินกระจายอยู่ในบ้านในเมืองนี้เยอะแยะ แล้วก็เอาข้าราชการผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตของเรานี่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังมีภาพถ่ายบ้างถ่ายคู่กันบ้าง มีภาพถ่ายไปติดไว้บ้างหรือชวนภรรยาไปบ้างหรือตัวผู้ใหญ่นั้นไปเองบ้างแล้วก็เป็นแบ็คให้แล้วบ้านเมืองเราไปเช็คเถอะตั้งแต่ไหนแต่ไรมา มีตัวข้าราชการผู้ใหญ่ไปเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นยายชีเมียนไม่ว่าจะเป็นสันติอโศกไม่ว่าจะเป็นหุบผาสวรรค์อะไรก็ตามนายพลเป็นกระตักเลยนะบางที หุบผาสวรรค์เนี่ยนายพลเยอะเลย นี่คืออะไรอ่ะ เป็นความคิดทางศาสนา หมายว่าท่านผู้นั้นท่านเก่งในเรื่องอื่นจริงก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เรื่องศาสนามันเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่มีความลึกลับสลับซับซ้อนด้วยตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นคนเมื่อไม่สัมผัสมันก็กลายเป็นเรื่องพิเศษคือทึ่งชงนอัศจรรย์ แล้วก็เกิดความเคารพยำเกรงขึ้น เพราะคนมาเห็นตรงนี้คนกลุ่มหนึ่งอาจจะรู้สึกรังเกียจ เพราะก็รู้อะไรเป็นอะไรแต่ว่าคนในกลุ่มหนึ่งเมื่อเห็นโอ้โหท่านยิ่งใหญ่จริงๆท่านเสียสละจริงๆท่านไม่ยินดียินร้ายจริงๆนะยกตัวอย่างอย่างนี้ว่านักบวชพวกประเภทอเจลกเนี่ยพวกอาชีวกทั้งหลายเนี่ย พวก เขาเรียกอัญญาเดียถีทั้งหลายเนี่ย พวกมีนิครนนิคันถีนิคันถีก็คือชีเปลือยผู้หญิงนิครนก็คือชีเปลือยผู้ชาย ผู้ศาสนิกของเขาเนี่ยนะ มาลูบคลำอวัยวะของอาจารย์เนี่ยยกขึ้นทาหัวเลยนะ เคารพนับถือเทิดทูนแล้วก็ไม่ทำด้วยความองอาจด้วยความสนิทใจด้วยความศรัทธาเลื่อมใสเลย เป็นเรื่องที่เราต้องยอมว่าแปลก แต่ว่ามันก็เป็นจุดยึดเหนี่ยวทางใจเขาได้ แล้วเขาก็เข้าใจว่านี้คือทางของความบริสุทธิ์ มันไม่ใช่เหตุผลแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อถือ แต่ว่า พระโพธิสัตว์ของเรานั้นท่านไม่ยึดติดนะฮะแต่ท่านต้องพิสูจน์ให้ดู ว่าที่เธอบอกว่าเธอประพฤติตบะนี่ฉันก็ประพฤติเหนือกว่าเธอในจุดเดียวกัน นะเธอทำเศร้าหมองสุดๆเนี่ยฉันก็เศร้าหมองได้มากกว่าเธอ แต่ไม่ใช่ทางตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเราลองสังเกตนะว่าตอนสุดท้ายตอนปฐมเทศนาเนี่ยพวกนี้กลับไปกลายเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะของพระองค์ จึงเห็นเป็นกระบวนการในการทำงานของพระพุทธเจ้าที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์ คือมีกระบวนการเป็นวิทยาศาสตร์มีหลักการวิธีการเป็นวิทยาศาสตร์พูดอย่างนั้นกระบวนการเองก็เป็นวิทยาศาสตร์ แต่เหนือวิทยาศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์ยังงมงายอยู่เยอะเหมือนกัน ข้อต่อไปก็รับสั่งว่า สารีบุตรบรรดาพรหมจรรย์ในองค์สี่เหล่านั้นพรหมจรรย์นี้เป็นวัดในความประพฤติเกลียดบาปของเรา คือกลัวบาปบาปเหลือเกินนะ เป็นอะไรล่ะ เป็นกระแสความคิดใน ลัทธิของท่านนิครนน่ะ คือหมายความว่าไอ้ปลาเนี่ยมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จะเหยียบก็มีสิ่งมีชีวิตจะหายใจก็สิ่งมีชีวิตจะดื่มน้ำก็สิ่งมีชีวิตจะลืมตาก็สิ่งมีชีวิต จะเดินไปนี่ก็สิ่งมีชีวิตโอ้มันเยอะมันปลามันเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นท่านจึงต้มน้ำ ปฏิเสธน้ำดื่มนะฮะ แล้วก็ดื่มเฉพาะน้ำร้อน เวลาจะเดินไปไหนเนี่ยต้องเอาไม้กวาดกวาดไปข้างหน้า แล้วผ้าปิดปากปิดจมูกโดยสงสารสิ่งมีชีวิตกลัวจะเข้าไปและจะตาย แล้วท่านคิดตลกนะแล้วก็ท่านมองกันท่านมุมเดียวแต่นั้นเอง เพราะงั้นพระโพธิสัตว์ของเราเองก็ไปปฏิบัติอย่างนั้นกับเขาด้วย แล้วก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้รู้เห็นถึงความจริง กระบวนการตรงนี้เราได้หลักอย่างหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเวลาเนี่ยที่เราเห่อวิทยาศาสตร์ที่พูดอะไรกันเนี่ยวิทยาศาสตร์เก่งอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้แต่ที่จริงกระบวนการคิดเนี่ยเราไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เพราะเราไม่ได้พิสูจน์ทดสอบตามทฤษฎีของวิทยาศาสตร์อย่างพวกครูบาอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ย เป็นผู้นำในการปฏิเสธกฎกรรมและกฎแห่งกรรมและสังสารวัฏนะเยอะเหลือเกิน แล้วถามว่าเคยพิสูจน์ทดสอบหรือเปล่า เพราะกรรมกับสังสารวัฏมันเป็นผลความรู้ระดับญาณแต่เรามีญาณตรงนี้หรือเปล่า แล้วปฏิเสธกันหน้าเฉยตาเฉย เอาแหละคนไปบูชาพระราหูเราก็ด่าเขางมงายไร้สาระไม่มีเหตุผลเรารู้ได้ยังไง คือเราจะเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีโอกาสทำบุญเขาแหละ เขาได้ให้ทานเขาได้รักษาศีลเขาได้ทำจิตใจสงบได้ไหว้พระสวดมนต์ เขาไม่ประพฤติบาปเขาไม่ทำบาปเขาไม่คิดบาปเขาไม่พูดบาป แต่เราก็ด่าเขาแล้ว เราด่านี่บาปแง่เลย นะเป็นอกุศล กรรมบท10 ประการนะฮะในข้อที่เท่าไหร่ที่7ที่6คือกล่าวคำหยาบ มันก็แสดงให้เห็นว่าเราปฏิเสธโดยไม่รู้ปฏิเสธอะไร ปฏิเสธไปได้อะไรแล้วก็ยืนยันเนี่ยยืนยันเรื่องอะไร ยืนยันไปแล้วอย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์อะไร เพราะเราไม่ได้ผ่านไม่ได้พิสูจน์ทดสอบ แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ทำอย่างนั้นนั่นคือวิธีการแบบวิทยาศาสตร์ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ ดูแล้วคล้ายๆจะไม่ใหญ่อะไร แต่ถ้าเรามองทะลุผ่านตรงนี้ไปดูนะจะเห็นนี่คือกระบวนการ คือหลักการคือวิธีการคือกระบวนการ แล้วคือปฏิบัติการแล้วมาจบลงด้วยรับรองหรือปฏิเสธ มันเหมือนอะไรฮะมันเหมือนเขาบอกว่ายาขนาดเนี่ยเครื่องปรุงอันนั้นเท่านั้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 น แล้วก็บริโภคอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วจะเห็นผลเมื่อเวลาผ่านไปเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น นั่นคือมันมีหลักการมันมีวิธีการมันมีกระบวนการแล้วก็มีปฏิบัติการต้องตรงตามนั้นนะ พอถึงจุดที่ครบกระบวนการแล้วก็ยืนยันโดยปฏิเสธ แต่เวลานี้เราปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ยังไม่รู้มันเป็นอะไร ก็ยังนึกถึงคราวหนึ่งเนี่ยมีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านก็ถามว่าไอ้คอฟฟี่เมทเนี่ยพระฉันตอนเย็นได้ไหมท่านบอกฉันไม่ได้ ว่าไปแล้วก็เล่านิทานไปให้ไปลงมาถึงก็มานั่งใกล้กับอาตมา กระซิบถามไอ้คอฟฟี่เมทเนี่ยอะไร มองเอ้า แล้วไปปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ยังไงท่านไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ไอ้นี่คือเรามีนักวิชาการเราเวียนนี้เยอะเลยนะ พระก็มีฆราวาสก็มี แต่ถ้าดูว่าแบบพุทธจริยาเป็นอย่างนี้ไม่นะ ปฏิเสธเมื่อพิสูจน์ทดสอบตามหลักการวิธีการในเรื่องนั้นๆมาก่อนแล้วจึง ปฏิเสธหรือยืนยัน ตามสมควรแก่สิ่งที่ส่งสัมผัสมา แล้วก็ปฏิเสธพิสูจน์ทดสอบเหนือกว่าการพิสูจน์ทดสอบของเจ้าของทฤษฎีวิชาการเหล่านั้น นี่คือรูปแบบ ที่เป็นหลักการซึ่งถูกต้องที่สุดในการยืนยันหรือในการปฏิเสธ ของคนที่มีเหตุผลทั้งหลายในโลกนี้ เรื่องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี